สวัสดีครับวันนี้เป็นวันเลิกยามงามดีครับโครงการ บ้านสวนพิกุลแก้วอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับวันนี้ลูกค้าได้เข้ามาทำสัญญาครับ1แปลงครับแปลง B10 ปิดไปแล้วนะครับแปลง B10 เรามาดูโครงการเรากำลังจะพัฒนาที่ดินครับแปลงนี้เราทำเป็นแปลงตัวอย่างครับขุดบ่อโคกหนองนาทำเป็นโมเดลครับ ถมดินให้ดูว่าการถมดินของแปลง200 ตารางวาจะประมาณ 1 เมตรนะครับจะสูงกว่าระดับถนนครับถนนก็ประมาณ 60 เซนครับสูงกว่าระดับถนนมาประมาณ 40 เซนครับ นี่ตัวนี้ก็ส่วนแปลงนี้เป็นแปลง A3 นะครับเราจะทำเป็น โคกหนองนาครับขุดเป็นเลข 9 นะครับ แล้วก็ทำดินขึ้นมาครับ นี่ครับเป็นแปลงตัวอย่างนะครับแปลงนี้ จนโครงการเราพัฒนาเริ่มพัฒนาไปเรื่อยนะครับเราตัวนี้ก็พอลงเสร็จแล้วก็จะลงหินคุกบดอัดแน่นครับแล้วก็เสาไฟฟ้าประปาเราก็เป็นประปาภูมิภาคต่อจากด้านหน้าแปลงครับเข้ามาขยายเขตเข้าให้ทุกแปลงครับ นี่ครับ บรรยากาศ ช่วงนี้ครับเนี่ย ลมแรงมากครับบรรยากาศดีมาก ตัวนี้เป็นราคา presale ก็แปลง100 ตารางวาอยู่ท้ายแปลงครับเป็นแปลงวิวเขาสวยๆครับเราขายอยู่ที่100 ตารางวาอยู่ที่ 250,000 บาทครับเหลืออยู่2แปลงสุดท้ายนะครับแปลง B12 กับ A12 กับ A14 นะครับที่เหลือครับตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศ คุณลูกค้าที่ซื้อแล้วอยากถมดินก็ ติดต่อกับทางโครงการได้เลยครับว่าจะถมประมาณไหนเรามีบ่อดินเรา มีทีมงานครับนี่ครับ บรรยากาศเราเพิ่งปิดไปที่สักครู่ครับปิดไปแล้ว1แปลงครับแปลง B10 ครับแปลงเงินผ่อนนะครับแปลง100 ตารางวาลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมาก โครงการเราเพิ่งยังไม่ทันเปิดแบบเป็นทางการนะครับปิดไปแล้วตั้ง8แปลงนะครับ มีทั้งหมด34แปลงนะครับตอนนี้ ดูบรรยากาศครับการทำงานครับแมคโคร คุณลูกค้าที่อยากได้แบบ การขุดบ่อแบบสไตล์ไหนบอกได้เลยครับขุดจะเป็นรูปทรงไหน นี่ครับ เรามีทีมงานที่ขุดบ่อทำโคกหนองนาโมเดลให้ได้ครับ นี่ครับ แปลงด้านหน้าติดถนนลาดยางก็เหลืออยู่แปลงสุดท้ายครับแปลง B2 นะครับเราขายอยู่ที่200 ตารางวาอยู่ที่ 950,000 บาทนะครับแปลง B2 ที่อยู่ด้านครับ ด้านซ้ายมือครับเนี่ย ธงสีแดงนะครับอยู่ติดถนนลาดยางด้านหน้าแปลง A1 เราขายไปแล้วครับเมื่ออาทิตย์ก่อนครับ นี่ครับ โครงการก็จะออกไปทางแถวไปที่อำเภอบ้านนาก็ประมาณแค่8 กิโลครับ แล้วก็ ออกไปถนนไฮเวย์ก็ประมาณ5 กิโลครับแล้วก็ไปถึงองครักษ์ก็ประมาณ3 กิโลครับ นะครับเป็นถนนสา ไปถนน305ครับประมาณนั่นแหละครับประมาณ10 กิโลครับประมาณนี้ครับจากแปลงที่ดินไปครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากเลย คุณลูกค้าที่สนใจติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับ 0891584880 นะครับสวัสดีครับ